สวัสดีค่ะพี่น้อง เกี่ยวข้าวมาแล้วก็ต้องเอามาตากแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ยังไข่ก็เกี่ยวมืออยู่เนาะค่ะเนาะ พ่อบ้านแล้วจม ตากตากตากพี่น้อง ตากให้มันแห้งเนาะเพราะว่ามันเป็นข้าวสดอยู่ไหม ยายจิ๋วมีลานอเนกประสงค์พี่น้อง บ่มีปัญหาในการตากข้าวเพราะว่าข้าวบ่หลายเนาะ ข้าวประมาณ บ่เกินสี่สิบพี่น้อง สามสิบเก้าถุง แดดดีขนาดเลยพี่น้อง ตากประมาณห้ามื้อหกมื้อเนาะ เอาจักห้ามื้อ ห้ามื้อหกมื้อเจ็ดมื้อ เพื่อความมั่นใจพี่น้องมันยังค่อยสิบ่หมู่เนาะ ตอนนี้เขาก็ ความชื้นยังบ่ ยังบ่หมดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเขาเกี่ยวมามันก็สิเป็นมีเศษ มีเศษตู้เฟืองพี่น้องเขาก็ต้องมากวาดออกเนาะ อุปกรณ์ค่ะพี่น้อง เฮาสิตากไว้จัก สี่ห้าแดดเนาะ อ่า สี่ห้ามื้อนะคะ เฮาก็เฮาสิบ่เก็บเพราะว่า ฝนคงสิบ่ตกดอกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าถ้าเฮาเก็บมันก็มันมันสิเมื่อยเกินไปเนาะค่ะเนาะ อ่าเฮาตากแล้วเฮาจั่งค่อย เก็บกู้เทื่อเดียวเนาะค่ะเนาะเอาวันนี้ลงมือเฮ็ดเลยค่ะ เคลียร์เคลียร์ก่อนเนาะค่ะ เคลียร์ค่ะเคลียร์ อ้าวบัดนี้พี่น้องหลังจากเกลี่ยข้าวแล้วเนาะ มันก็สิมีส่วนผสมของอัน ตูเฟืองแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องแต่ว่า หญ้าขี้กากก็บ่ค่อยมีดอกค่ะเพราะว่าหน้ายายจิ๋วก็เป็นหน้าสะอาดเนาะ อ่าต้นหญ้าต้นหยังบ่ค่อยมีเนาะปีนี้ ถือว่าดีอยู่พี่น้องหญ้าบ่ค่อยมีหญ้าหญ้าหน้ายายจิ๋วถ้าเราเอารถเกี่ยวก็ หน้าถ้ามันบ่มีหญ้ามันก็สิเป็นจั่งซี้แหละจ้ะ อาจสิมีแต่ตูเฟืองขาดออกมานำเนาะ อ่าตอนเฮาตากไว้ ตอนนี้เนาะอีกทิ้งไปอีกประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเฮาก็มากลับหน้าข้าวเนาะพี่น้องเพื่อว่าให้แดดมันถึกเนาะค่ะเนาะ ก็เฮ็ดกลับไปกลับมาอยู่จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ มื้อหนึ่งก็กลับ กลับจักเทื่อนึง กลับหน้าข้าวจักเทื่อนึงเฮ็ดอยู่ประมาณ สี่ห้า มื้อก็ ก็สิเฮ็ดให้ อ่าข้าวมีความแห้งขึ้นเนาะพี่น้องหลังจากนั้นเฮาจั่งค่อยมาเก็บเนาะค่ะเนาะ เอาบัดนี้ก็ตากไว้นี่เนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะข้าวสี่สิบกระสอบสามสิบเก้ากระสอบเนาะ เกือบสี่สิบ ตากบริเวณ ซ้ำนี่ก็พอเนาะ ก็หนาเติบแล้วพี่น้องมันได้แค่นี้เนาะ จ้ะ ก็พ่อพ่อได้กินพ่อได้ใส่เราไว้ให้กินเนาะ บ่พ่อได้ขายดอกค่ะพ่อได้กิน จ้ามื้อนี้ก็มีแค่นี้แล้วค่ะขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมนะคะเนาะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะสวัสดีจ้า